เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีครับทุกคนทุกคนที่ทำนะวันนี้ผมนะครับน้อยเช่นเคยนะครับวันนี้ อยู่กันในเกม Roblox กันใน map All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ กับ กับ
เพนกวิน
เพนกวินไผ่คนดีคนเดิมนะครับผมก็อันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ ผมมาทำอันนี้เป็นซีรีส์คือซีรีส์คอนเทนต์ลง Story แบบ Extreme นะครับผมนะก็ถามว่าซีรีส์จะทำไงก็คือลง Extreme แบบ Story ก็คือจะลงอ่าด่านหกของทุกด่านนะครับลงของนาเมกของนู่นของนี่ของนั่นลงไปเรื่อยๆครับผมแล้วเราเราจะมาดูกันว่ามันจะสุดที่ด่านไหนกันนะครับผม โอเคมาก็ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ลืมจะกด like subscribe ผมด้วยนะครับมาเราไปจับคลิปเลยครับผม
ผมว่าสุดด่านเนี่ย
<laughs> สุดด่านนี้ วางเลยที่วางกิวกาเมสมาวางไหนดี
จริง พี่วางพี่วางคิวเลย ให้มันโดนให้เยอะที่สุด เดี๋ยว
วางแล้ว
ไหนวะ อ๋อ โอเคมันตาฝาด
แล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างนึงครับผมลง story อันนี้นะครับผมแนะนำว่า เอา
หาลงโซโล่ด้วย
เอาบูมามาแทนเอ็กคานอครับผมไว้ที่ไว้ที่ผมลืมเปลี่ยนเนาะเพราะว่า
เออผมก็ลืม
ถ้าเอาเอ็กคานอมาเนี่ยมันจะเอ่อเขาเรียกว่า ได้เงินช้าครับต้นเกมมันจะได้เงินช้ามาก
เปลืองตังค์ ไม่ช้านะไวนะ
แต่มันจะแพงไง
ถูก จริง
ผมทำการลงกิลกาเมสตัวที่สองนะทุกคน รอมา
เหลือห้าร้อยจี้สุด
โอเค
นนเลือดมันห้าร้อยเลยนะ
<laughs> จะไหวเหรอวะไผ่แล้วไผ่ฝากอ่าวางรอยนะ
โอเคเอ้ยไม่ทำมาผมเอาซิเซอร์มา
โอเคเอามากำจัดพวก powerful ไม่ใช่หรอก เฮียตัววิ่ง
เอาซิเซอร์มา
เฮียตัววิ่งเฮียแล้ว โอเค ผมจะได้วางอ่านี่เลยนะนี่ หกร้อยห้า
โอ้ฟูมาเว็บไหนวะพี่
ไม่รู้ว่ะอาจจะเว็บนี้มั้ง
ไม่น่าใช่ ไอ้คานอเอาถังเหล้าปาใส่มัน
ถังเหล้า มัน <laughs> คือถังเหล้าเหรอไม่เคยดูเรื่องไม่เคยดูเรื่องเจ็ดบาท
ใช่ ถังเหล้า ไปดู มาก
นี่ไงมันมาจริงไงเหี้ยเหี้ยแล้วไป
ๆเย่แพ้ละ
ใช่ <laughs> เหรอแพ้เหรอ
อืมแพ้ละ
เฮีย powerful มาแย่แล้ว
แพ้แล้วพี่แพ้แล้ว
ไม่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  เปลี่ยนตังค์แล้ว
แพ้
เปลี่ยนตังค์โอเครอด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 
ไม่แพ้วะ
โจทาร่นสั่งตีมันเอออะไร
อืม ถ้าแพ้เมื่อกี้ผมน่าจะฟินน่าดู
โอเค ทำไมวะ
อ๋อแพ้นาเมกไง ฟินเลย
<laughs> เวลหนึ่งร้อยแพ้ดาเมกว่ะเฮียอย่างเอา
ร้อยร้อยห้าในจะร้อยห้าสิบกับ เวลร้อยหกอะแพ้นาเมกอะฟินมากเลย
เล็กหน้าเมก เท่เท่เท่โอฟูมาอีกแล้วเฮียแย่แล้ว
ชนะ นี่ซิเซอร์เคลียร์อยู่ไม่ตาย
โจฮายังมีโจฮาโร่ซังอยู่ ตีมันโจฮาโร่ซัง เออเฮ้ยผมว่าอาจจะผ่านทุกคน
โป ไม่รู้ หมอนโป รู้แค่นั้น
ผมถ้าทำการอัพกิวาเมสตัวนี้เป็นขั้นที่หนึ่งนะเอาว่าเอาตัวหลังสุดดีกว่ามันจะได้ตีไกลๆเนาะ
มันเปิด มันเปิดโปรพี่ ผมรับไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมากะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเราลืมตัวนี้ไปได้ไงวะ
อืม มันจำเป็นนะพี่
เออใช่มากะห้าดาวครับผมนั่นนะครับควรมีนะในอัปเดตนี้เนาะ
แทน Natsu เลยนะ
หนังสือห้าดาวนี่
พออัป พอ พออัปเดตผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็โดน
หนังสือฮะ
nerf แล้ว คอยดู
นี่ไงกับการที่เมตาไนท์อัปเดตหน้าอาจจะมี passive ของโบลี่เข้าไปแล้วเพิ่มสัก damage ตาละประมาณอ่า wave หนึ่ง wave wave ละห้าร้อยอ่ะ
ระเบิด
ระเบิดไม่ได้หมายถึงเกมไม่ใช่หมายถึงเมตาไนท์ระเบิดนะหมายถึงเกมระเบิดไปเลย
อืม พุ่งไปเลย เวฟสัก ร้อยหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหเลือดหกพันไอ้ตีมันกี่ว่าเม็ดเออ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 แหละดีมากดีมาก
มันเยอะ มันเยอะเกินไปแล้ว รับไม่ไหว รับไม่ได้
เอาตัวอะไรมาวะ
รับไม่ได้พี่ แจ้งแบน แบนมอน
เจ๊ Extreme ด่านนานนะไหมผมว่าอันนี้ยังง่ายอยู่ครับยังพอไปว่าไปวาได้อยู่ครับแต่แต่
<chuckles>
wave แรกๆฮะอย่าหาลงนะครับผมแนะนำอย่าหาลงจริงครับ
เอ๊ะ แต่คูณ สาม เลยนะ
มึงลองให้เวลหนึ่งเพิ่มมึงเล่นเกมนี้มาแล้วแล้วกดเลข Extreme ดู
<chuckles>
<laughs> โลกระเบิดเฮ้ยพี่ว่าไหวเว้ยไผ่เชื่อปะ
ใช่
นี่โจฮโรสั่งเรายืนหัน
อืมผมก็ว่างั้นแหละ
โจฮโรสั่งเรายืนหันหลังให้หมดนะครับเท่มากนะฮะ
สักพักบอสออกมาเลือด ล้านหนึ่ง อะไรเงี้ย
ไอ้พ่อมึงตายเกมหัวคุย
<chuckles> <chuckles> ผมว่ามี มีความเป็นไปได้นะ
โอเคมาโอเค
เดี๋ยว โอเค ไอ้ข้างนอกผมตันหมดแล้ว
โอเคดีมาก
สามตวน
พี่มากิวเมสเพิ่มอีกสองตัวโอเค
อืม สาบานว่านั่นเลือดมินิบอส
นั่นนี่เลือดบอสดาบดานาเมกใช่ไหมบอกกูทีไปก็
นี่แค่มินินะ อันนี้แค่มินินะ
ทุกคนคิดว่าบอสเลือกมาตัวแรกตัวเต็มๆนะเลือกเท่าไหร่ทุกคนครับเพราะว่าอาจจะสักประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
ผมว่าแสนหนึ่ง ผมว่า แสนหนึ่ง
แสนเลยเหรอ
อืม ผมว่าถึง เดา ๆ อมากะตันแม่งนี่
เออนั่นแหละ
ติดเบิร์นที พันสี่ อ้าว มันปาดทีเดียวตายหมดเลย อ๋อ
เอาเอา
อ๋อ ๆ ๆ
เอาเอาชนะแล้วเอาเอาชนะแล้ว
อ๋อ ๆ บรา
เบร
ท้าทายได้ไหม?
อะไร
ไม่บัฟ ไม่บัฟ Erwin <chuckles> อย่าพูดคำนั้นสิ
ตาย ด่านแรกๆยังง่ายทุกคนเพราะว่าด่านแรกๆมันยังไม่มีตัวแอร์ทุกคนยังไม่มีตัวแอร์แต่พอเว็บพอด่านไหนที่มีตัวแอร์นั่นแหละผมบอกเลยยาก
ใจไม่ดี ระบึ้ม
อะไรคือระบึ้มวะระเบิดอะ
อืม มันบึ้มแทน
รวมกัน กันระบึ้มโอ้โหบอส
มันหายไปแล้ว ชนะแล้วนะ
เออชนะแล้วทุกคน
ไป ลงนู่นเลยพี่ ด่านสุดท้าย
ตายฮะ
<chuckles>
ตอนนี้ก็เวฟสิบสามแล้วครับทุกคนเวฟสิบสามแล้วโหเขามาโอ้โหมากะเฮียผมนะทุกคนมากะเป็นตัวที่เราลง Extreme Story ครับควรมีมากะห้าดาวครับผมผมควรวางตัวอะไรดีทุกคนผมควรวางกิวไหมกิวเพื่อนดีกว่ามากิวสักแปดตัว
วางตัวให้มันชนะพี่
กิวผมว่าแนะนำออกอัพสักแค่ประมาณขั้นหนึ่งพอแล้วทุกคนให้มันพอตี powerful เข้าแค่นั้นแหละง่ายละ
วางตัวอะไรก็ได้มันชนะ
ส่วนที่เหลือก็วางอะไรดีนะฮะวางผมว่าผมวางโจฮาโร่ดีกว่าคุณเพิ่ม damage
อืม
นะ
นางมาบนนี่เปล่าวะ โอ้โห บัฟไงวะเนี่ยทีเนี้ย เอาละมีลอส เอ้ยได้อยู่
วิลลัส โอเคอันนี้เราจะได้ขายทิ้งแล้วโอเคทุกคนอันนี้เราควรทำเราควรที่จะเอ่อวางรอยไหมเอาไหม
ลอยมาแตวเหรอ
เออวางรอยดีป่ะก็ดีนะ
ก็ดีนะ
ไปลองเก็ตโอเคก็อ่าอัพกิลกาเมสสักอ่าตัวนึงอ่าโอเคแล้วก็สักตัวนึงเออเงินหมดสวยแม่งอัพแพงชิบหายกิลกาเมสไอ้เหี้ยโอเค buff เพิ่มไปอีกครับผมว่าน่าจะน่าจะชนะแล้วทุกคน
โจทาโร่โนหนึ่ง มอนหาย เอ้า ซะงั้นน่ะ เอ้าเอ้า
เอาเอามอนหาย
เอ้าเฉย
เอา เอาเฉยเลย
กิลกาเมสด้วย อ่ะ อัพไป อ่ะ ตัวละขั้น อ่ะ เอาไป เอาไป
เอามอนเอาเอาเอาเกม
ระเบิดแล้ว
เอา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 ออกออกมาไม่ถึงออกมาไม่ถึงวินึงเอา
อ๋อ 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 ผมไม่เห็นมอนสักตัวเลย
เพราะว่าบอสออกมาบอสเลือดน่าจะผมว่าบอสน่าจะตายทุกคนเอา
อ๋อ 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 อ๋อ
เอาเอาเอาอะไรอะไรอะไร
อ๋อ <chuckles> เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไงคูณสาม
สามเราจะได้นี่ตัวม่วงมาสามตัวทุกคนนี่เลยนี่เอาเอาเมื่อกี้ได้ตัวเขียวตัวนึงโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาของการที่เราจะมาลงด่านของดาวนาเมกนะครับต่อไปจะเป็นด่านของอาของนารูโตะนะครับผมโอเคไปไปเจอกันด่านไปเราไปเจอกันด่านนารูโตะครับผมไปลุยโอเค
บอกให้แบกด้วยสองคนนี้
มึงไงคนแบกกูโอเคทีนี้เราก็เล่นตามเลยนะไผ่เอาไหมวางกิลกาเมสเลยไหมเอาไหมเอาแล้วใครวางบูมา
ไม่ผมมาบูมาไปแล้ว ผมเอง
เอา
วางกิลสองคนไง
อ่าคิวกิวมึงเวลเยอะใช่ป่ะคิว
สองคนแรกอะ
วางกิววางกิวข้างหน้าเลยอ่ะมาปึ๊บคิวอาโดอ่าเอา
วางไหว นี่ไงวางแล้ว
โอเคเอาทำไมมึงไม่วางข้างกูเนี่ยเพื่อน
<chuckles>
เอาเพื่อนเราต้องทำการวางกิลกาเมสอีกตัวหนึ่งผมว่าถ้าไม่วางผมว่าแตกครับผมมาปึ๊บโอเคเออนั่นแหละมากะมากะจัง
โอ้โฮนีออน
มากะจังเรามาแล้วทุกคน
เชี่ย นีออน <chuckles>
มากะจัง
นีออนจัง
หย่อนจังแม่มึง เออกูบอกว่ากูว่าเคียวมากาแสบตายฮะ เคียวมากาแม่ง
ใช่มากะจะเป็นมากัน
มากันเฮ้ยตัววิ่งอีมันวิ่งโคตรเร็วเลย
นี่เร็วเออ เฮ้ยเหี้ย
อืมผ่านดง เอฟ สิบหกไม่ได้หรอก
โอ้มาเลือดหนึ่งพันโอเคทุกคน we lose
แพ้แล้ว
we lose we lose
ไม่ใช่เวลูแต่เป็นวีลอส ไม่ตรงด้วย พี่วางรอยไม่ตรงอ่ะ
ลอย
อืมไม่ตรงดูดิเนี่ย
อ่ะไม่ใช่รอยกู
อีกคนหนึ่งอ่ะ
คิววางรอยเบี้ยวอะ
ไม่เป็นไรหรอกอิ่มพอๆกันแต่มันก็หันเอง
คิวมัน มัน มันหักเหแสงอะคิว
เนี่ยหักเหแสง damage คูณสอง
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เนี่ยตรงละ
ฮะ มันตรงยังไงวะทุกคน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 ดูมันมันตรงกันยังไงวะทุกคนดูดิมันตรงยังไง
เห็นก็เบี้ยว เอ้ยมันตรงตรงที่ผมเดินอ่ะ
โอ้โหทุกคนดูดิทุกคนทุกคนกิลกามิสประมาณสิบล้านกว่าตัว โคตรเยอะเลยอะไรวะเนี่ย โอเคเอาสปุ๊บแล้วก็ขายบูมาทิ้ง ผมลองอัพกิลกามิสตันสักตัวหนึ่งดีกว่ามา
ตัวเนี้ยตันไม่รู้อัพละตันละบาย บุย โอเคชนะละพี่
ใช่หรอ
ไม่พูดไปงั้นแหละ
เอ้า ชิ้นนี้กวนตีน ผมรอดูเลือดบอสทุกคน บอสเลือดหนึ่งหมื่นสามหนึ่งหมื่นแสนวะแสนแสนแสนสามแสนสามเอาเอาบอสเอา
เออ
เอาเอาบอสเอาเอาบอสเอา
อ๋อ อ๋อ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ้อ
เอาโอเคทุกคนก็เสร็จที่แล้วครับกับอ่า story ของด่านโคโนฮะแบบ Extreme นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ถ้าผมจะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ก็ใครอยากเห็นผมลง Extreme Story อันต่อไปก็คอมเมนต์มาเยอะกดไลค์เยอะครับผม สวัสดีครับ ก็ไว้เจอกันแค่นี้เนาะบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม